แม่นจนขนลุก เปิดคำทำนาย ดวงชะตา สิบสองรัชกาล แห่งสยามประเทศ ของหนหลวง ในสมัยในหลวงรัชกาลที่หนึ่ง ในการบริหารราชการแผ่นดิน ตั้งแต่สมัยโบราณกาล พระมหากษัตริย์จะมีโหรประจำพระองค์ เพื่อทำนายดวงชะตาบ้านเมือง ว่าจะเป็นอย่างไรในอนาคต ไว้ดูฤกษ์ยาม เพื่อทำศึกสงคราม รวมทั้งทำนายดวงชะตาของพระองค์เอง และบุคคลใกล้ชิด โหรถือว่ามีอิทธิพล ต่อการประกอบการตัดสินใจ ในชีวิตประจำวัน และการบริหารบ้านเมือง ของพระมหากษัตริย์เป็นอย่างยิ่ง ดังเช่นโหราธิบดีหลวง ในรัชกาล สมัยสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลก รัชกาลที่หนึ่ง ที่ได้ทำนายถึงดวงชะตาของกรุงรัตนโกสินทร์เอาไว้ อย่างน่าสนใจ โดยเป็นการทำนาย สิบสอง ยุค หรือ สิบสอง รัชกาล โดยมีเนื้อหาใจความดังนี้ ในรัชกาลที่หนึ่ง สมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลก วันหนึ่งเวลาเย็น ขณะที่ท่านประทับอยู่ณตำหนัก ท่านได้ตรัสต่อพระโหราว่า ฉันจะให้ท่านพยากรณ์โชคชะตา ของกุศสินว่า ต่อไปเบื้องหน้าจะเป็นอย่างไร พระโหราจึงกราบทูลว่า พระอาญาไม่พ้นเกล้า การถวายคำพยากรณ์โชคชะตาของกรุงรัตนโกสินทร์เป็นเรื่องสำคัญ จำจะต้องตรวจการพยากรณ์ด้วยความระมัดระวัง ต้องใช้เวลาถึงสามวัน จึงจะกราบทูลถวายคำพยากรณ์ได้ แล้วท่านโหราธิบดีได้จดวันเวลาเดือนปี ของวันที่ลงหลักเมือง กรุงรัตนโกสินทร์ ตามที่พระพุทธยอดฟ้ารับสั่ง แล้วจึงกราบทูลลากลับไป พอครบสามวัน พระโหราจึงมาเฝ้าตามที่นัดเอาไว้ และได้ถวายคำพยากรณ์เป็นสิบสองยุคดังนี้ รัชกาลที่หนึ่งชื่อว่า มหากาพย์ รัชกาลของพระองค์นี้มืดมาก พระองค์ไม่รู้ที่จะดำเนินรัฐประศาสนบายของประเทศไปในทางไหนดี เพราะเป็นระยะเริ่มก่อสร้างกรุง รัชกาลที่สองชื่อว่า ผานยักษ์ ผู้ที่รับมอบสืบราชสมบัติต่อจากพระองค์ จะเป็นพระเจ้าแผ่นดินที่อ่อนแอ ไม่มีความสามารถในการปกครอง รัชกาลที่สามชื่อว่า กรักมิตร จะเป็นพระเจ้าแผ่นดิน ที่ทรงโปรด ที่จะทำสัญญาผูกสัมพันธไมตรี กับต่างประเทศอย่างมากมาย รัชกาลที่สี่ชื่อว่าสนิทธรรม จะเป็นพระเจ้าแผ่นดิน ที่ทรงพอพระทัยฝักใฝ่ ในทางธรรม และพระพุทธศาสนาอย่างมาก รัชกาลที่ห้าชื่อว่า จำแข็งขาด จะมีการเสียดินแดน ให้แก่ต่างประเทศด้วยความจำใจ รัชกาลที่หก ชื่อว่า กราชโจรัน จะมีพระราชาที่เปรียบเสมือนโจร คือพระเจ้าแผ่นดิน ที่จับจ่ายใช้สอยทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ยิ่งมาก รัชกาลที่เจ็ดชื่อว่าทันทุกข์ จะเป็นพระเจ้าแผ่นดิน ที่มารับเคราะห์หนักตลอดรัชสมัย ผู้คนพลเมืองต้องประสบกับภาวะ ข้าวยากหมากแพง ผู้คนอดอยาก แร้นแค้น ด้วยสภาวะเศรษฐกิจหลังสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง และผลสืบเนื่อง มาจากการฟุ้งเฟ้อในรัชกาลก่อนหน้านี้ มีการปลดข้าราชการออกเพราะไม่มีเงินเบี้ยหวัดเงินปีให้ เป็นสมัยที่เริ่มให้ประชาชน มีสิทธิ์มีเสียงร้องทุกข์ แสดงความคิดเห็นจนกระทั่ง มีการกระทำที่รุนแรงถึงขั้น ปฏิวัติยึดอำนาจ ให้มีการเปลี่ยนแปลงการปกครอง จากระบอบกษัตริย์มาเป็นประชาธิปไตย จนในที่สุดพระองค์ ก็ต้องทรงสละราชสมบัติ และเสด็จไปสวรรคตณต่างประเทศ รัชกาลที่แปดชื่อว่ายุคทมิฬ ยุคที่มีเรื่องเลวร้ายหลายประการ เช่นสงครามโลก การเสียชีวิตของรัชกาลที่แปด และการครองอำนาจ โดยเผด็จการทางทหาร ที่ต่อเนื่องไปถึงต้นยุครัชกาล จนเกิดกรณี สิบสี่ ตุลา และ หก ตุลา ประชาชาติจะต้องเสียสละทรัพย์สมบัติ และเลือดเนื้อเพื่อรักษาไว้ของส่วนใหญ่อันเป็นที่รัก รัชกาลที่เก้าชื่อว่า ถิ่นสกาว ผู้ที่สืบสันตติวงศ์ราชสมบัติต่อมา จะเป็นพระเจ้าแผ่นดินที่มีบุญญาธิการ ประเทศเจริญรุ่งเรือง คือยุครัชกาลปัจจุบัน ที่ได้รับอารยธรรมตะวันตกมามากมาย วิทยาการตะวันตกเฟื่องฟูในประเทศไทย รวมทั้งมีการติดต่อกับชาวต่างชาติอย่างกว้างขวาง รัชกาลที่สิบชื่อว่า ชาวศรีวิไล ประชาชนพลเมือง จะถึงซึ่งอารยธรรมอันแท้จริงในยุคนี้ ประเทศไทยจะเจริญรุ่งเรืองยิ่ง ทั้งทางวิชาการ เศรษฐกิจ จริยธรรม พวกมิจฉาทิฏฐิและพวกอธรรมจะเสื่อมสิ้นไป หากไม่ตายด้วยคมหอกคมดาบ ก็จะต้องตายด้วยโรคภัยไข้เจ็บ เพราะเป็นยุคของอารยชนที่มีจิตใจเป็นธรรมเท่านั้น ยุคที่สิบเอ็ดชื่อว่า ไทยมหารัฐ ประเทศจะเป็นมหาอำนาจในยุคนี้ ประเทศไทยจะเป็นศูนย์กลางของนานาชาติทางด้านสันติภาพ นานาชาติต่างมาเจรจาสันติภาพสงบศึก การรบที่เมืองไทย จะมีอาหารอุดมสมบูรณ์ที่สุดในโลก มีเทคโนโลยีทางการแพทย์เจริญที่สุดในโลก และเป็นศูนย์กลางของการท่องเที่ยวของโลกใบนี้ โดยจะบังเกิดสิ่งมหัศจรรย์ของโลกยุคใหม่เกิดขึ้น ผู้คนหลั่งไหลมาที่นี่เพื่อชื่นชมสิ่งนี้ ไทยจะเป็นศูนย์กลางศาสนาพุทธของโลกด้วย ยุคที่สิบสองชื่อว่า จักรพรรดิราช พระเจ้าแผ่นดิน จะเป็นถึงสมเด็จพระมหาจักรพรรดิในยุคนี้ พระราชาองค์นี้จะมีบารมีพิเศษ เสด็จจุติมาจากสวรรคาลัยชั้นดุสิต เขตบรมพระโพธิสัตว์ ทรงมีบารมีมากกว่าผู้นำประเทศคนใดในโลก ในตอนนั้นประเทศไทยก็จะเป็นมหาอำนาจทางวัฒนธรรม นานาชาติจะให้ความเคารพยิ่งกว่าประเทศที่มีอาวุธทรงพลานุภาพ ภาษาไทยจะเป็นภาษา